มึงจะไปฆ่ามันโชว์ทำไม
แอร์ทีเอปรับเวลาโพสต์ตอนได้ไหม
ลืมรวมทั้งกูด้วยกูมันไส้มัน
<laughs> นี่ส่วนตัวนี่หว่า
โอเคได้เวลาฆ่าแมงแล้วไอ้นาฮี
<laughs> เฮ้ยอ้าวเรียบร้อยโดนแล้ว
เกิดอะไรขึ้น
ใครวะ
Memo Memories Kill me อ่าพอมึงเหรอ กูไมารู้ใครเป็นกูโหวตแม่งก่อนเลย
มึงจะไปโหวตมันไม่ได้นะ
ได้เขาเรียก
โหวต โหวตมันก่อนเลยไม่รู้
ไม่ได้นะ
ใครเป็นหรือเปล่าก็ไม่รู้ ถ้าโชคดีมันก็อาจจะเป็นจริง
ไอ้อารมณ์ล้วนๆเลยแบบ
ๆมันฆ่า มันฆ่ากูก่อนเลย ถึงมันไม่ตายมันก็ต้องฆ่ากูแน่นอน
สุด กูห้ามมากลิซาโนริพอร์ตโรเจอร์
report โรเจอร์พ่อมึงไอ้สัส
<laughs> ไอ้เหี้ย วิกเตอร์เขาเอา
ใคร skip แม่งไม่ไม่ช่วยกูเลย
วิกเตอร์เขาเอาด้วยวะ
สงสารมัน
มึงสงสารมันแต่มึงไม่สงสารกูเลย
สงสารมัน มัน
เอามันตายจริงนะนั่นน่ะ
มันตายใช่มันตายสมน้ำหน้ามันกูไม่รู้ว่าใครขากูมาถึงกูก็เห็นสีเหลืองกูก็เลยกด report แต่กูไม่รู้ว่าใคร
มึงเจอมันได้ยังไง
แต่กูต้องขอบคุณทุกคนที่ฆ่ามันด้วยในนาที่นี้ด้วย
มึงเจอมันได้ยังไง
ไม่รู้กูเดินเข้ามากูเจอกูก็เลยกดไปเลย
ห้องไหนห้อง
อยู่ตรงไหนเผื่อช่วยได้
ห้องไหน
อยู่ห้องไหนวะห้องไอ้เหี้ยเอ้ยห้องไหนวะกูจำ
เอ้ยแต่ ก่อนหน้านั้นกูอยู่กับมึงนะ มึงที่มึงอยู่ navigator แล้วมึงวิ่งลงมาปึ๊บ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 แล้วกูหามึงไม่เจอแล้วอะ
ก็ใช่ไงกูเดินแยกออกมาแล้วกูก็เข้ามาเจอมัน
อยู่ storage ปะ ในห้องเหรอ ห้องอะไรวะ
ห้องที่มันมีอะไรวะกู
ห้องคอมเหรอ
กูดูไม่ทันกูเห็นมันมือกูลนกูกดเลย
เมื่อกี้กูวิ่ง
ห้องนายอะไรก็กูทำห้องละแอดมอน
กูวิ่ง กูวิ่งอยู่ห้อง ห้อง communication อะ
แอดมอนนะครับ
อะไรนะคอมอะไรนะแบบ
แอดมอน
communication
กูวิ่งผ่านห้องคอมแต่กูไม่ได้เข้าไปดูว่ามีอะไร
กูอยู่เนี่ยเอง
คอมมิวนิเคต
มันห้องไหนวะ
เพราะว่าล่าสุดกูเห็นไอ้แน็กเล่น navigator แล้วก็วิ่งไป กูก็วิ่งตามมันไป ไอ้ที่นี่ก็อยู่
มึงพูด
กูไม่ได้
med bay
ธรรมดา
เล่นห้อง
แล้ว
ได้ไหม
Navigator
มึงเป็นอะไรกับห้องยาวบอลนะ
กูทำแทส
เออกูยังถามเนี่ย
เออ
<laughs> เรียบร้อยเม็ดเบย์แล้ว
ไม่เคย
เออ
กำลังจะวิ่งลงไปสแกน
น่าสงสัยวะ เออมึงจำห้องห้องเดียวนี่หว่า
กูอยากเห็นมึงสแกนต่อหน้าต่อตาจริงๆ
มึงจำได้ห้องเดียวนี่หว่า
อยากเห็นมึงสแกนจริงๆบอล
เออ
มาดูมาดู
<laughs> อยากเห็นสแกน ตานี้จะโหวตขาย
ยังไง มันไม่มีจับมือใครดมไม่ได้เลย
เพราะว่าทุกคน
กูกูก็ไม่รู้เหมือนกัน
อยาก เพราะทุกคนอยากให้ไอ้ที่นั่นตาย
กูไม่เห็นใครจริงๆกูเห็นศพเฉย
บล็อกโคลี่
memory คือภูมิ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันมันถึงกับขอบคุณนะ
ๆขอบคุณ impostor ไม่ว่าใครก็แล้วแต่
พี่เต้บอกว่า พี่เต้บอกว่าโรเจอร์เป็น
เฮ้ย
โรเจอร์เป็น
เพราะว่าอะไรอ่ะ
อืม
เพราะว่าอยากให้
อ้าวเชียร์แล้ว
เพราะอยากเพราะอยากเพราะอยาก
เป็นหรือเปล่า
ว่าอยากให้โรเจอร์เป็นแค่นั้นเองเพราะงั้นกูโหวตโรเจอร์แล้วกัน
ให้เป็น งั้นก็กดไปว่า
เฮ้ย
เออเอาละ
<laughs>
นาดิ นา ไอ้เหี้ยสวยชิบหาย
ไอ้เหี้ยปอน
ไอ้เหี้ย
ฟิว
โอ้
ไอ้เหี้ยโคตรสวยอ่ะ
ไอ้เหี้ยปอน
ใช่ปะเนี่ย
เหี้ย
ไอ้เหี้ยเอาเพื่อนกูคืนมาไอ้แบบ
ไม่ ไอ้เหี้ยประชาธิปไตยไม่มีแล้ว
เนี่ยประชาธิปไตยอันนี้แหละ
เหี้ยอะไรเนี่ย
นี่แหละประชาธิปไตยของของจริง
ถ้าโรเจอร์ไม่ใช่ก็คือเมียมึงเป็น <laughs> กูพูดแค่นี้แหละ
<laughs>
เขียว เขียวขาว
What the hell นี่คือไม่ทำท้ากันเหรอวะทำไมไม่ขึ้นเลยวะ
ขาวแดง
อย่าอย่าลิซ่า
คือขาวแดง น้ำตาลเป็นไหนวะ
สัวบทเลย อันแหนมแหนมแหนม
อ้าววิกเตอร์กูไปอีกแล้ว
กูสงสัยมากมายกูสงสัยมากมาย
สงสัยไข่มัน
สงสัยใคร
วิกเตอร์อยู่ในห้อง security room ซึ่งกูจะไปดูกล้องพอดีนะ มันมีตอนหนึ่งที่
แล้ว
โอ ทู มันดังตืด ตืดจำได้ไหม
อ่า
ทุกคนจำได้มีสีเขียว
จำได้
สีเขียว สีขาวและกูวิ่งไปทำ โอ ทู และก็วิ่ง
อ่า
ถูกต้อง
อ้อมคือไปทางขวาซึ่งไม่มีใครมาทำเลยชิบหายแล้วเกือบจะตายกันหมด และก็ไอ้เบิ้ม
อืม
แล้วไงต่อ
มาสมทบที่หลังที่สงสัยคือสีดำไปไหน
เรียบร้อย
สีดำเขาไปไหน
แล้วโหวตเร็วด้วยนะเฮียดูดิ
สีดำ สีดำไปไหนสีดำไปไหน
โหวต
กู
เขา
แล้วโหวตแล้ว
ไม่เห็น
ถามว่าสีดำ
ด้วยดูดิ
สีดำเลย
อยู่ไหนเมื่อกี้
เออสีดำไม่ทันปรึกษาเลยสีดำโหวต
แล้ว
สีดำจะไปทำห้องซ่อมไฟ
แล้วโหวตใคร
สีดำไม่
อะไรนะจ๊ะ
สีดำไม่มาช่วยทำ โอ ทู แล้วเมื่อกี้เกือบตายทั้งลำ
สีดำไม่ยอมไม่ยอมช่วยช่วยทำโอทู
ปล่อยโรเจอร์
ที่มันดังแตน
ปล่อยโรเจอร์กูคืนมา
โหวตกู
แตน
โหวตปูเป้ล้างแค้นให้กูที
<laughs>
อ๋อเขาเขาบอกว่าเขาเขาไปรอนี่ผสมเคมีอยู่เขาไม่รู้ว่าต้องทำไอ้นั่น ต้องทำไอ้โ
อืมไม่เป็นไร
แล้ว
อทูเขาไม่รู้
ถือว่าเป็นมือใหม่แล้วกันนะ
แล้วแล้วโหวตใครแล้วแล้วโหวตใครทำไมถึงโหวต
เออแล้วทำไมปูเป้โหวตโหวตใครทำไมถึงโหวต
บวชด้วยความมั่นใจหรือเปล่า
เขาบอกว่าเขาอยากโหวตเฟรมลิซ่าเขาเลยโหวต
เซฟ
อ่ะได้เลยโอเคแลกแลกกันไปเชื่อใครกันแล้วแต่ แต่มึงมึงมึงจำคำกูไว้นะ
กรรมตามสนองแล้ว
ไม่ว่าใครจะเป็นอะไรแต่กูขอบคุณ impostor ที่ฆ่าเฮียสีเหลืองให้กู
Imposter คา
กรรมตามทันแล้ว
ตามทันใครวะไอ้เย็น
ไอ้เหี้ยมึงเป็นผีมึงเป็นผีไอ้สัตว์
ไอ้เย็นนั่นก็เชียร์จังเลยสัส
เอาสรุปใครอ่ะ
กูสงสัยไหมสีแดงกับสีดำสีแดงมึงมาช้าไปนะ
ไม่
ถ้าเป็นสองคนนั้น
ก็กูเพิ่งวิ่งมา
ถ้าเป็นสองคนก็คือผัวเมียครัวขาดเลยเหรอ
แล้วคุณ เจเค
เอากูกูไม่รู้
เจเอส เขาบอกว่าจะไปทำไฟซึ่งกูก็ผ่านห้องไฟแล้วไม่เจอไข่เหมือนกัน
เขารอเขาบอกเขารอสารเคมีอยู่
อ้าวกูอีกแล้วมีอะไรกับคนที่อยากโหวตนะ
Lost อืมอะไรโกกู้เงียบเลยนะไอ้สัส
<laughs>
อะไรกูกูโหวตกูด้วยไอ้
อะไร
เงียบเลยนะ
สัตว์อะไรกูกูโหวตกูด้วยโหวตกูด้วย
ว่าใช่
เหลือกี่คนเนี่ยเหลือห้าคนเอาแล้วมึง
ตามมาเปล่าตามมาปะล่ะตามมาปะล่ะเออรู้ความจริงกันตามมาปะล่ะเออ
ไม่ต้องตาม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 
ห้องห้องโอทูห้องไหนกูไปถาม
รอยี่สิบวิไม่ต้องตาม
อ๋อถ้าถ้าถ้าไม่ทำมันตายกันหมด มันคือเออมันเตือน
กูรู้แล้วมีไข่สองคนไอ้เหี้ย มีคนปิดไฟสัตว์
<laughs> ปิดไฟมันก็ระแวงกันแล้วอ่ะ อุ้ย
อะไรกูกูจะฆ่ากู
เหี้ยเอ้ยตกใจหมด
อะไรกูกูจะฆ่ากู
ทำไมประตูปิดอ่ะ
ไอ้เหี้ยกดไปได้กูใช้ไปแล้ว
เอ้ย
โอ้ใครก็ได้สักคนหนึ่ง
กูแม่เขาบอกว่าเราเป็นคู่ผัวเมียมหาการ
เอาออกไปก่อน <laughs> เอาออกไป
ไม่ใช่
เขาบอกว่าเรา
หนึ่งคน
ไม่ใช่ถ้าผัวเมียมหาการมานี่แล้ว
ร่วมมือกันฆ่า
มันชนะไปแล้วเพราะฉะนั้นไอ้แน็กก็วิ่งไปขวาแต่ศพอ่ะมันอยู่ห้อง
อะไรแล้ว
med bay เพราะฉะนั้นกูใส่สีแดงสีดำไปก่อนคูโดอยู่ไหน คูโดกับสีดำอยู่ไหน
คูโดอยู่ไหน คูโดวิ่งมาทางซ้ายห้องอะไรไม่รู้อ่ะที่มันเป็นประตูปิดอ่ะ
ต้อง สีดำแน่นอนบอกเลย
เป็นประตู
เชื่อ
เขาบอกสี
ปิดได้
กู
ดำแน่นอน
ยังไง
คุณจะใช้การโหวตคนอื่นด้วยความหมั่นไส้สองครั้งติดไม่ได้
กูเห็นอะไรกูกูวิ่งตามกูมันจะฆ่ากู
กรรมตามสนองแล้ว
กูเห็นอะไรกูกู
<laughs>
อะไรกูกูวิ่งตามกู
ไอ้กูว่ากูว่าจักกี้
กูชอบ
จักกี้แม่งวิเคราะห์เยอะไอ้สัส
กูชอบเล็กที่ตะโกนมาจากข้างหลังนี้
ก็มึงมีสองคนนั่นแหละ
อะไรกูกูวิ่งตามกูอะไรกูกูวิ่งไปห้องยาปุ๊บตายเลย
บอกเลยว่า มึงพิสูจน์ตัวเองด้วยตาหนา
กรรมตามสนองแล้วโว้ย
ไอ้เหี้ยนั่นก็เชียร์จังเลย เฮ้ย โอ้ถ้าอย่างงี้ถ้าอย่างงี้สีแดงแล้วถ้าอย่างงี้
เฮ้ยเหลือใคร เรียบ
เฮ้ยหนีหนีหนี
นี่ก็เหี้ยแล้วเราแพ้แล้วแนกเราแพ้แล้ว
ปิดไฟ ไม่แพ้อย่าไอ้กูด้วยอย่าฆ่ากูไอ้เอ็งไอ้เอ็งช่วยกูด้วย
มึงอ่ะมึงอย่าวิ่ง
ไอ้เอ็งช่วยกูด้วย
มึงอย่าวิ่งไอ้เหี้ยมึงอย่าเข้ามาไอ้นะ
ไอ้เอ็ง ไอ้เอ็ง ไอ้เอ็งช่วยกูมึงอยู่ไหนเนี่ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
มึงอย่าวิ่งไปหาแห้งกูบอกเลยไอ้สัตว์ไอ้แน็กไอ้แห้งอย่าวิ่งหาแน็ก จริง
อะไร ไอ้เหี้ยเบิร์ไม่ตายไอ้เหี้ย
<laughs> กูบอกมึงแล้วไม่ดำก็แดง
กูบอกแล้ว ก็กูพูดแล้วว่าครูผัวเมียมหาการแม่งไม่มีใครเชื่อกูเลย
ๆ
กำตามสนองแล้วเว้ย
ฮะ อะไรนะ
<laughs>
มันไม่ได้ฆ่ามันมันบวชมันเฉย
เมื่อมันทำอย่างนี้ได้ยังไง
เฮียจริง
บอกแล้วไม่ใช่ <laughs> เอาไว้เอาไว้ที่หลัง เอาไว้หลังสุด
กูไม่น่าโหวตสีดำออกเลยเมื่อกี้
ๆทำไมอ่ะ
มึงวิเคราะห์ผิดไงแห้ง
อ๋อ เอาก็สีดำเป็นไหมเหรอ
สีดำ ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไอปอน
โรเจอร์กับกู
อ๋อ
ไอเบิ้มบอกวิ่งไปทางซ้ายเพราะกูฉะนั้นกูเจอไอ้เหี้ยในทางซ้ายไง
ทีนี้พูดแหละ
อันเล็กกู
แล้วมึงฆ่ากูทำไม
เราจะนอนเลยหรือเปล่า
อีกตาหนึ่งไม่ใช่เหรอ
กูไม่ได้ฆ่า
โรเจอร์เอ้ยวิกเตอร์กูเป็นไงบ้างวันนี้วิกเตอร์กู
กูไม่ได้ฆ่ามึงนะ
I like
ทำอะไรกัน
this สำเนียง so much บอก
มาทำอะไรครับ วิ่งมา
อะไรนะพูดว่าอะไรนะ
I like this สำเนียง
<laughs> อะไรที่สำเนียง
so much ไปตาสุดยอดแล้วโรเจอร์
บอกเลยว่าคลิปนี้ ตาสุดยอด
หามาไป
กูได้ฆ่าไอ้สีเหลืองแล้ว
<laughs> มัมมัม ไม่ได้ลูกไม่ได้ อุ๊ย มึงมึงโจ่งแจ้งมากเดี๋ยว
รีบจังวะยังไม่ทันเดินเลย
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว มึงมึงอย่างแค้นอะนะ ไอ้ที่ต่อหน้ากูอะกูบอกให้
กู กูไม่
ไอ้
ไอ้เหี้ยกู
ได้ทำ
ที่ต่อคน
กูเห็นแล้วมันกำลังยึกยึกยักอยู่
ต่อคน
กู
ต่อคน
กูไม่ได้ทำกูเชื่อกู
กูกดกูกดเลยกูเตรียมกดเลยมันยึกยักตอนหน้าต่อตากูเตรียมกดเลย เอาแบบนี้เลยเหรอเขาถาม
เอ้ยเดี๋ยวกูทำเป็นเห็นกันมึงเอาตังค์ให้กูด้วย
ใคร ใคร ถาม
What happened ครับ In the weapons ผมติดเป็นสี
เมื่อเมื่อเมื่อกี้ที่ห้องทางขวาเห็นปะ
White
มันเห็นกระตายอยู่แล้วไอ้แน็ก
Revenge
กูไม่ได้เปลี่ยน
Yellow สีขาวล้างแค้นให้
ล็อกกูไม่ได้เป็น
กู
กับสีเหลือง
กูไม่ได้คิด <laughs> พิมพ์พิมพ์เหี้ยอะไรสัส ไอ้บอยก่อนเลย
<laughs>
โหวตกูเลย ใครก็ได้โหวตกูที
ไอ้เหี้ยมึง มึงเอางี้เลยเหรอวะ
ตานี้ไม่นับแล้วกัน <laughs> แค่นี้กูสะใจแล้ว <chuckles>
มีเด็กมาเล่นคีย์บอร์ดพ่อเนี่ย
โหวตกูเลย please โหวตกู
หัวชุดเลย
เออ
โอเค thank you
ไอ้เหี้ยสงสารคู่หูมึง
เหี้ยเสียงเอสัน
สงสารกูหูมึงเหลือเกิน
กูบอกเลยว่า ท่านี้ไม่นับ
<laughs> ท่านนี่ไม่นับได้ยังไง
นับ
อันนี้
ไม่นับท่านี้ไม่นับ
อันนี้คือที่เขาเรียกว่า just for you เลยนะ
<laughs>
ไม่ใช่เหมือนเก็บอันติไว้อะเอาเอาคนเดียวอะ
ตานี้ไม่นับ ก็จบไปเลยไหม กูจะได้เฉลยว่าใครเป็นอีกคนหนึ่ง <laughs>
เจ้าสัวไม่เอาลูก อะไรอะไรหนูจะเอาอะไรหนูจะเอาอะไร
เฮ้ยขำขำ
หนูจะเอาอะไร เอาอะไรเอาอะไร
บอกเอามึงอะพ่อ <laughs>
โจชัวโจชัวลูกใครเป็นฆาตกรลูก
ใครใครเป็นฆาตกรหนูหนูจิ้มดิ
หวยลงที่โรเจอร์ <laughs> โรเจอร์เป็นฆาตกรเจ้าเจ้าสัวบอก
โจชัวพูดสีมาก็ได้ลูก
กูอีกแล้วเหรอ
ไม่พูดแล้วงั้นกดไงตอนนี้
อะ เอ็น บอกเงี้ย
<laughs> วิกเตอร์
แต่กูพูดตรงนี้เลยว่า กูอาจจะไม่ค่อยใช่คนฆ่าก็ได้ <chuckles>
<laughs> โอ้โหไอ้เหี้ย มึงเหมือนแบบมึงมันมึงเหมือนเป็นลุงพลนะไอ้นะ
Impostor อาจจะเลี้ยงเรือสองคน <chuckles> เฮ้ยเสียงใครฆ่าวะ
เฮ้ยแต่ เรียบร้อย ไอโรเจอร์
ชัดเจนสัตว์อะ
ทำไมอะลูก เดี๋ยวพ่อโหวตลุงปอนก่อนลุงปอนแม่งเป็นไง
เสียงใครฆ่าวะ
อย่าทำ quest พ่อ ไปกดเลยเรียบร้อย
อยากจะรู้เหมือนกันว่าเสียงใครค่ะ
<laughs>
ว่าไอโรเจอร์อีกด้วย
โรเจอร์ตายไปแล้ว
เราเจอตาย
เสียงกูโดนหักหัว
โรเจอร์ตายกูอยู่กับสีแดงแล้วก็สีเขียวนะวิกเตอร์กับสีดำอยู่ไหน
ถ้างั้น
<laughs>
แล้วสีเขียว
กู กูไม่ กูไม่ชอบสำเนียง <chuckles>
เขียวเขียวเข้มอยู่ไหนอยู่กับมึงเหรอ
ตั้งแต่จะไม่เป็นธรรมดา
กูกูเห็นเขียวเข้มอยู่ใกล้ๆกู กับกับมึงแถวๆห้องไฟปะ
ใช่เหรอทำไมเห็นพี่เหรอพี่ไม่เห็นเห็นโชอาเลยนะ
ใช่ปะวะ
อ่า
อ้าว
หรือใครวะ
เรียบร้อยพี่ก๊อฟเป็นถ้างั้นอ่ะกูโหวตพี่ก๊อฟ
เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็น
เอ้า
กันเองเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรก็กู
มันมีคนทำ quest กับกูในห้องไฟ ซึ่งกูไม่ได้จำ
เอ้า
เมื่อกี้
ซีแต่กูได้ยินเสียงไอ้ปอนโดนคาก็เลยกดดู
อ๋อเออ
ถ้ากูไม่ตายอ่ะน่าจะกูแหละ
โอเค
เออใช่
เออพวกมึงเสียงดัง
อ๋อคนที่อยู่ข้างพี่คือตักกี้อ่ะไม่ได้สังเกตเท่าไหร่เลยไอ้กูว่าสีด
เอ้ยใจเย็นทำไมทำไมโหวตสีดำแล้วสีดำโหวตใคร What the fuck
สีดำบทใครอ่ะ
เอาสีดำนี่ก็โหวตเร็วตลอดเลย
สีดำไม่ใช่สมองเลย
ไอ้ยสีดำสีดำสีดำก็บวชพี่ก๊อฟอ่ะสีดำสีดำก็บวชพี่ก๊อฟ
น่านี่
ำไม่รู้กูว่าสีดำไปแล้ว
โหวตกันเองแล้วฆาตกร
งั้นกูเข้าข้างเมียกูแล้วกัน
I have a reason
ได้เหรอวะ
ตายคนหมู่
ได้เหรอวะ
เออเฮอไม่ต้องร้องเลย
กูพูดได้คำเดียวเลยว่ากูซาตายให้แล้วพวกมึงคิดดี
ตามนี้นะ <laughs>
เอ้ยทำไมอะไรโกกู้โดนสองเลยวะ
ๆเพราะมันเลือกเมียตัวเอง
กูจะจดจำไว้ว่ามีใครบ้างนะตานี้เอาใหม่นะ
ตอนนี้กูทำ quest ไม่ได้เพราะว่าอุ้มลูกอยู่
อันนี้ก็รีบจังเลย
กูอยู่กับสีดำอยู่กับสีดำ
อืมอึ๊บอะไรลูก
อะไรก็กูอยู่กับกุโดคุงสีดำไปไหน
นี่มุงอะไรกันวะเนี่ยนะ
สีดำอยู่ห้องแนฟคุโดคุงอยู่ห้องแอดมินกับสีเขียวสีเขียวอ่อนอยู่วิ่งเข้าไปแอดมิน
พ่อขอพ่อขอทำทำไฟก่อนลูก ลงมาปุ๊บ โอเคง่วงละง่วงละอืมเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปนอนจบเกมนี้กัน
ทำอะไรกันวะ
เหลือกี่คนเหรอกี่คนวะไม่รู้
สีดำวิ่งไปข้างล่าง
อืม
คิดดีๆ
<laughs> เสียงทรกนี่หว่า
สีเขียวก็ห้องเอสเบออกมา
โอเคเสร็จหมดแล้ว
ไป
สีเขียววิ่งมาสีเขียววิ่งมาสีแดงกำลังวิ่งมาทางนี้สีแดงออกมาใช่
ทำไมกูไม่เจอใครเลย
Nice nice case
<laughs> แสดงว่า
Nice case
เรียบร้อยโหวตเลยโหวตเลยทุกคน
โอ้ดีจังเลยได้นอนไว
โหวตเลย
นอนไวเฮียอะไรตานี้ไม่หนับ
<laughs>
โหวตเลยเมียกูเป็นคนทำ
ตอนหน้าต่อตาไม่เกรงใจประชาชนเลย
บอกเลย
ไม่มีมีโหวตกลับอีกนะ
บอกเลยว่าเต็มตีน
ไม่เกรงใจประชาชน
กูบอกแล้วว่าคิดดีๆ
บอกแล้วว่าโหวตตั้งแต่แรกเชื่อกูแต่แรกก็จบแล้ว
ไอ้แจ็คกี้โดนเหรอ
ตั้งชื่อคลิปว่า
ไอ้แจ็คกี้โดนเหรอ
คิดดีๆ
คิดดีๆนะคิดดีๆ
โหวตสีดำคนแรกเลย โหวตสีดำคนแรกเลยเชื่อกูแต่แรกก็จบแล้ว